ครับ ฮะ พ่ออยู่ในเต็นท์ครับ ไม่หยังหรอวะ
เอ้า
ไม่หยังหรอบาดเนี่ย
ฮะ
บักวาดมึงสิไปไหน มาดิ
มาหาแม่มากราบแม่ดูดิ เออ
พ่อ
ครับ
จารย์ป่อง
ครับ
รถผู้ใดมานั่น
นั่นพอได้โรคบาดนะ เออ มึงมีไฟนั่งมันขาดบ่ ครับ ฮะ
พ่อเด้
พ่ออยู่ในเต็นท์ครับ ไม่หยังหรอวะ
เอ้า
ไม่หยังหรอบาดเนี่ย
ฮะ
มีคนมาหา
ห้องแห้งแต่บี้พ่อละตกใจหมด
เออ
ผู้ใดมา
ไม่รู้อ่ะ
เออ
ก็มาหาแม่
ใครเรา
ไม่รู้ยัง
เออ
บักวาด
ไม่หยังบ่
ไม่หยังเย็ก
ไม่หยังหรอบัด
บักวาดมึงได้ยินบ่กูเอิ้น กูได้หามึงมาสั่น
นี่หยังอีกวาดนี่
มึงออกมาเดี๋ยวนี้
พาใครมาพี่
มึงออกมามึงมองเห็นมาเดี๋ยวกูผู้ใดนี่
หยังอีจอย
ออกมาดิ มึงออกมาเลย พ่อใครล่ะพ่อ ใครล่ะ ใครล่ะ มึงออกมา กูนั่งหามึงมาสั่น
พาใครมาพี่พาใครมาเมียง
มึงสิออกมาบ่
ว่ากูบ่อยู่
มาอยู่จังไหนกูเห็นมึงแล้วออกมา
เอามึงเห็นกูอยู่บ่อยังนี่
เห็น มึงออกมาเดี๋ยวนี้กูนั่งหามึงมาสั่น กูมีออกประเทศอยู่จะสิหามึงพอ
เอามาจังไหนเย็นนี่มาจังไหน
มึงก็ออกมาก่อน มึงออกมาคุยกับกูก่อนตอนนี้
เอา ตัวตัวมาไหนนี่เฮ้ยตัวมาจากไหนนี่
มึงออกมาเดี๋ยวนี้มึงออกมาออกมานี่ออกจากมาหากูนี่ให้กูได้เข้าไปเด้อ
แกเกลียดเนี่ยเขาว่ากูกระชีแล้วแล้ว
มึงก็ออกมาก่อน
ฮะ
ออกมา
มาจากไหนนี่
มึงออกมาคุยกับกูก่อน
พี่คือบ่โทรบอกก่อนขอก่อนบ่ได้มาคือบ่โทรบอกพ่อก่อน มึงสีผิวมึงก็สีผิว ไม่บุญนู่น
ใครล่ะพ่อเมียนี่บ่
ฮะ
เมียนี่บ่
ฮะ
มึงออกมามาคุยกับกูก่อน
พี่ ที่ผ่านมาบอกบ่เคยบอกพี่เลย
จักปีแล้วจักปีแล้วมึงออกมาคุยกับกู
เธอก็ว่าเธอไปแล้วเธอก็สิเงียบปิดเพียงเธอต้องเฮ็ดจังซี่แล้วบุญ
กะข้ามาคุยมึงก็ออกมาคุยกับกูติล่ะ
บอกมันมวนแหน่ให้เกียรติ เอฟ ซี เขาแหน่
กะทราบล่ะกูไม่สนใจดอกเอฟส่งเอฟซีอย่างมาจะใส่ออกมาคุยกับกูก่อน มึงสิออกมาบ่
ออกอยู่
ออกมามึงก็ออกมาติล่ะมึงออกมาหากู นี่ล่ะ
มันตีกู
กูว่าตีหรอกแต่ก่อนกูเคยตีกูยอมรับอยู่
จัดฟังมาดิด้วย
ยังอีก
มาต้องเอิ้นคนมาซอย
ห่วย
มันเป็นไผผู้ใดปลอมแปลงนี่มา
น้อง
ไอ้เป็นไผ
เออ
มึงเอาตะลูกมึงออกมาอีก
เป็นไผมาว่าก็จะหายเขาเนี่ย
พ่อ
เอาเอาใบมาได้ ไอ้ไอ้สีแดงลงพุ่นเด้อ
เนี่ยพ่อ
มึงสิไปใส่
ใส่เกือบแผงนอกอีกละ
ใจมา
มึงสิไปใส่
ใส่เกือบแผงนอกมันเกือบแตะไ่เห็น
บักอ้วน กูบอกให้มึงออกมาหากูดิแม่ อ้วน
เนี่ยพ่อ
ครับ
ต้องบอกม่วนจังหวัดเนี่ย ต้องบอกม่วนเจ้
เนี่ยพ่อ
มึงว่ากูมาไก่ซ้ำใดนี่มึงว่ากูมาไก่ซ้ำใดออกมา
กำลังจะออกไปนี่แหละครับ
มึงสิออกมาคุยกับกูบ่มึงมาจักปีแล้วบ่ได้พ่อกันนี่มึงมาจักปีแล้ว
ใครละพ่อใครละพ่อ
ตั้งแต่บักบี้
ใครละพ่อ
ได้สี่เดือนก็หนีจากกูเนาะ
ใครละพ่อ
จะมาจีกันมัน
เฮ้
บักน้อยๆนี่ลูกมึงอีก
ลูกแม่งแน่นอนตัวนี้
ยักหลักกูว่าจะมึงมีเมียอีก
นี่จังไหน
มึงมีอีกอยู่ติ บักวานมึงสิไปไหนมาดิ มาดิมึงสิดิมึงไปไหน มาหากูสิมาไปไหน
ยังเอา เออกลับมาเลยพี่
ไป
เขาพยายามที่จะ
มาคุยกับกูมากลับมาคุย
พูดเดี๋ยว เขาพยายามที่จะ
มึงอย่าอย่างงดมึงอย่าอย่างงดมึงยางเฮ็ดหยัง มึงยางเฮ็ดหยังมึงอยู่ซื่อๆมึงอยู่ซื่อ
เปิดเปิดเส้นทางเปิด
อะไรวะ
ๆมึงบ่ต้องยาง มึงสิบอกหยังมึงคุยออกมาเลยตอนนี้
เดี๋ยวให้เขาถามตัวเนี่ย
มาจากไหน
พี่ดมปะ
บ่ต้อง
ยังอยู่
ผมเฮ้ย
ไม่เอาอาจจะดูไม่มีหรอก
มึงแลนเฮ็ดหยังกูก็เมื่อยคือกันมึงแลนหนีกูเฮ็ดหยัง
พี่พ่อใครเหรอพ่อ
ฮะ
กูมาไกลซ้ำใดกูมาไกลซ้ำใดมึงบ่ต้องย่างหนี
พี่พ่อ ฮะ ยัง พ่อเดี๋ยว เดี๋ยวสีอะไรพ่อ
ฮะ
พ่ออ้วนเขาเขาจอยสีอะไร
เอา พออวดพระเจ้าก็สีกันเลย
เออเดี๋ยวถามเนี่ย
มึงก็สร้างถามเนาะ
ยังมาเลย
มึงไปสอนลูกเว้าอีหยังฮะ มึงสอนลูกเว้าอีหยังมึงเนี่ยคือมาบอกลูก
เอา เขาบอกว่าตัวตายเออ
มึงสิตายไปใส่ กูจ้อยซื่อๆ
มาฟังมาฟัง ไปไปอยู่กัน
อย่าหันหลังให้กูมึงหันหน้ามาหากู ทำมึงสิคุย
ให้ กูจะให้
มึงสิให้เฮ็ดหยัง
ให้ตัว
ตะกี้คือว่าให้
มึงทิมกูไป
ตะกี้คือว่าให้
ไม่แล้วกูมีเนาะ กูมีกูให้แล้วเอาแม่มึงเอาแม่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 มึงเอาแม่
คนละไห้คนละไห้
มึงสิย่างกูไปใส่หนีกูไปใส่
กูอะไรเงี้ยกูก้าวขาใส่บอกมึงก็จะตีกูจะมาอย่างนี้
กูว่าตีดอก
กูจะ
ตะกี้กูยอมรับอยู่ว่ากูตี
เอาแต่บอกยังไม่บอกไม่ได้
หัว
มึงสิย่างไปใส่ว่าต้องย่าง
เลย
กูเมื่อยตั้งแต่แลนแล้ว
ลีกลีก เจอกันด้วยต้องเพียงนะ ปุ่น มัน
มามา
มันจบแกมันจบไป
จบอีหยัง
เฮ้าเลี้ยงได้ลูกเฮ้าเลี้ยงได้
จบตะเหิงมึงบอกว่าจบตะเหิง
เอาตัวนี้จะเข้าไปเดี๋ยวมันเกิดผัวฝรั่งจะแตกอีก
มึงมึงหูได้ไงว่ากูไปเอาผัวฝรั่ง
จักแล้ว
กูได้เว่า
แต่งตัวก็ถึงเห็นเมียฝรั่งเร็ว
กูได้เว่าว่ามึงกว่ากูไปเอาผัวฝรั่ง
นี่ คืออีนี่มันผู้หนึ่งแต่งตัวแบบนี้ ก็สุมาแหล่ด้วยกันในบ้านนี่
กู มันเป็นเทศมันเป็นเทศมึงหูว่าได้เทศเนี่ยนี่
มึงจะมาเทศตัว ยังล่ะ
ไปแล้วพ่อ
มึงสิย่างไปใช้
โอ้ยจ้า กูย่างแต่มึงก็นำกูมาต
กูก็น้ำอยู่แล้ว
ี
มึงสิย่างนี้กูไปเห็นหยังกูน้ำมึงมากูก็ใช้ใจกูน้ำหามึงนี่ เขาป้าเขาดงมาเท่าไหร่
ก็อยู่หน้าล่ะตะกี้ก็อยู่หน้าล่ะมึงก็เคยมาอยู่แล้วมันตีมึงจำทางว่าได้บ่สิบกว่าปีนึง
เอาบัดจำบ่ได้กูก็สิน้ำหาเห็นบ่
บอกให้บอก เอ้า
มึงสิเศร้าเห็นหยังหันมาหันมาคุยกับกูดีๆ
พ่อพ่อไปยังพ่อ
เดี๋ยว
ไปยัง
เดี๋ยวตาก่อน เดี๋ยวเจ้า เดี๋ยวตา
ไปยังพ่อ
หันมาคุยกับกูดีๆ
บี้ เบาดีแด้ลูกอยู่นี่ลูกอยู่นี่เบาดีๆเบาดีๆลูกอยู่นี่
อ้าจะบอกดีแล้ว
เอาพ่อไป หาครับเต็มตา แต่ว่าพ่อ
โอ้มึงจะมาจับกูไว้เขาตีกูตี อย่าจับกูมันจะตีกู
พ่อ
คุณเธอมาให้อย่างนี้เธอมาอย่างนี้
กูมาหามึงแหม
เอา
กูนั่งหามึงแหม
ทุกคนเคยถามว่าเซียงเพ้วแม่บอกพี่ไปใส่เขาบอกว่าตายมาแล้วมันติดต่อเขาได้สิบกว่าปีแล้ว
มึงสิตายได้จังไดบอกอันนี้แหมมึงจะได้บอกจังสันมึงจะได้ไปบอกจังหยัง
เอาที่ผ่านมามันก็มาติดต่อกูตั้งเทียมันก็คงใจข้างกูอยู่นี่ตัว
แต่กูมีเบอร์ติดต่อมึงตี
เอาหนึ่งเก้าหนึ่งโทรไปตี
มึงสิโทรไปหยังหนึ่งเก้าหนึ่งเดี๋ยวมึงโทรหาหลวงพ่อบ่
เอา ไปตำรวจ
มึงไปหยังตำรวจมึงไปเห็นหยังตำรวจ
ตำรวจบ้าน
ตำรวจบ้าน
เออใช่เบอร์เดียวกัน
ใช้เบอร์เดียวกัน
มึงเห็นสมองกูมึงเห็นเขียดเกียดกูนี่มึงเห็นมันสืบหมู จ่าเง่า อันนี้ อันนี้สืบอ่อนสืบอ่อนมันเจ้าอ่อน
หายามึงสิ
อืม
อ๋อ
สิบปีละบุญเอาสิครับมันมันเป็นไปบ่ได้ดอกที่ที่เฮาต้องสิไปกลับกันนึกเอาเฮาเฮาอย่าใส่ชีวิตโสดๆแบบนี้ล่ะ มันมีความสุขกว่า เพราะว่า เฮาเฮาอย่าไปเสือก็ได้ไปนะเฮาไปก็นอกเฮานี่อย่าไปเที่ยวเมืองเลยเฮาก็ไปเบิดแต่ก่อนเฮาก็ตัวเฮาอย่าเราว่าเฮาโอเคเฮาผิดที่เฮาเดินทางไปล่องไปล่ำแล้วเฮาบ่มีเวลา มา ดูแลตัวเฮาส่งแต่เงินในตัวใช่เงินมันไม่มีความสุขหรอก
เออ
มันต้องอยู่ด้วยกัน
วางได้อีกวะที่นี่นี่บ่เหตุผลมึง
นะ
จำนี่บอก
บ่ เฮาอยากให้โตไปพอคนที่ดี มีเวลาให้ตัว บีมันนี่ด้วยลูก
ยังหรอพ่อ
บอกมาเว้ามาอีกมึงสิบอกยังอีกเว้ามาเลย
พ่อ ยังหรอพ่อ
โอ้โหเจ้าโหบอกพูดอะไรเนี่ย
ใคร
บี้
ใคร
หวัดดีแม่บุญแล้วหวัดดีแม่แล้ว
สวัสดีครับผม
หวัดดี
เข้าไปใกล้ไปใกล้ๆแม่ ที่ผ่านมาสิบปีที่พ่อบ่เคย บอกพ่อบอกบี้ว่า แม่บี้ตาย
เอาพ่อ
ไม่ยัง
ไอ้เป็นผีอยู่พ่อ
ผีจากไหนเย็นนี่แม่มึงตัวนี้
พ่อพ่อ
ไปหาแม่
พ่อยัง พ่อดิไอ้จอยอ้วน
มันกินเขาว่าแซ่บกูกินเขาแซ่บ
บ่
เดี๋ยวบอกความสงสัย
เขาไปหาแม่ไป
แม่ โอ้ไม่เสีย
โอ้ย
จะทำเป็นปกติ
เอาพ่อ พ่อ ไม่คือสองขาแล้วครับไม่
ไหวไผ
หลายแบบแล้ว
มึงบ่ไหวแม่มันเด้อมันกินกูแม่ โอ้
มึงบอกพ่อไป มึงสิยางไปใส่บอกพ่อไป
เอากูก็โยกเอาร่างกายเราซะกูซื้อมึงนี่มากูสิแลนสมัยกูบ่แลนนี่คนนี่กูใจกูบ่เคยแลน
บ่แลนยังได้กูเมื่อยก็ดอแลน
แม่นอีหลีบ่เนี่ย
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงใช่ไหมคะ
บี้
แม่นบ่
มาหาแม่ดู
เออพ่อ
ไปแม่ไปกิน
พ่อพ่อ เดี๋ยวจะ
มันซิมหนังกันต้องตัว
ชี้เขียวแล้วไปบี้
พ่อหายพ่อหายพ่อยังไงหาย
มึงก็เศร้าไอ้กูเนี่ย
อืม
โอ้ยกูเศร้าแล้ว
พ่อ อันนี้นะพ่อ
สอ
ไม่อยาก
ฉันถามเธอเธอ
ยังนะพ่อ
ที่ผ่านมาให้มันจบไปเดี๋ยวเขาเลี้ยงได้เขาเลี้ยงลูกเขาได้ เธอมางานอย่างอยู่สกลนครคือได้มาหาฉันในวันนี้
นี่นะพ่อ
กูมางานแต่งหรอ
เหรอ โอ้
กูก็เลยนำหามึงกูคิดว่ามึงต้องอยู่บ้าน
ยังนะพ่อ ยังนะพ่อ
มันสิบปีแล้ว
เป็นหยังสิบปีแล้วมันเป็นหยัง
สิบปีกะคองทาสาวภาษากะคองอยู่
ยังไม่จะฟ้อง
มึงมีหยังอีกเว้าอีกบ่ ฮะกูให้โอกาสมึงเว้าก่อน
ไม่จะบอก
เว้ามาแอนหมด
ยังไม่จะฟ้อง
ที่ผ่านมาถือว่าเป็นเป็น บทเรียน
อืม
เข้าขอใส่ชีวิตสดๆในต่อไปเธอได้แฟนได้ยินข่าวว่าได้แฟนใหม่แล้วเนาะ แม่นบ่
สิได้ไผ กูว่าได้ได้ผู้ใดไหม
นี่นี่หีขอหินปูนมาถกว่าบาดว่าหินปูนกับหินน่ะติ ฮะ มึงก็บ่จักเซิงนี่ติ
ยังนะพ่อ
มึงด่ากูนี่บ่
เขาจะคุยจังไหนกูบ่แม่นมีแหมมึงอยากกูเฮ็ดจังไหน้
โอ ยสุมหีทีมแล้วกูจะบอกเลยเด้อ
พ่อตัว
ตายแล้วว่าท่านบ่ได้เซิงบ่ได้เซิงค่ะสุมหีทีมแล้วค่ะ
พ่อพ่อ
สิกูเฮ็ดจังไหนหั่นน่ะ
ยังนะพ่อ
ไปหักคนที่เขาหักเธอ
ใครสิมาหักกูอยู่หั่น
เอา
กูสิฮู้ได้ไงว่าเขาหักบ่หักหาถิ่มกูอีกเฮ็ดจังไดคือเจ้าเบิ่งก็ยังถิ่มกู
ยัง
กูไม่ได้ทิมมึง
ยังนะพ่อ
กูสิฮู้ได้จังไดว่าเขาหักกูบ่
แกความหักมันไปกันบ่ได้ได้ซื้อ
เออ
อันมาหานี่มาเยี่ยมมาเบิ่งโลกก็เสือนบ่นี่บ่ได้มาหยังกันบ่นี่
ก็มาเยี่ยมมาถามข่าวถามข่าว
บ่ได้ท่วงว่าสิเอาคืนแล้วบ่
ก็สิจังซั่นตัวค่ะมึงบ่เอากูแหม
ยังจะฟ้อง
ก็บ่ว่าเอาบ่เอามันบ่ได้ว่าบ่เอาดอกมันก็คือเขาบ่ได้แล้วเนาะ ในละมันก็เป็นสีมาละก็บ่ว่ากันเนาะ โตก็มีโอกาสถูกมาแวะเบิ่งลูกเบิ่งเต้ามาหามันบางทีละมันก็แหล่ๆมันก็สิว่าเฮาคนขาวดิ
ยังพ่อ
อืม
มันแหล่ได้ไผมันแหล่ได้ตัว
เอ้า
อืมยังได้กัน
อืม
เอาพ่อ
ไม่ยัง
เราพ่อเลียตี
มึงว่ากูแหล่สิบ่ได้นี่กูละขาวแถกูขาวได้เพราะยังไงนี่
แม่ ขากันเลย ตีนกันเลย นี่กันเลยจะมองนี่
เอาเกี่ยวยังก็ห้องกันเกี่ยวกันได้มาตั้ง
ไปคุยกันนะผม
ยังมาพ่อไปไหนพ่อ
มันบอกบ่ได้เอา
ไปไหน ไปไหนพ่อ
มันได้อยู่มัน
ไปไหน
เอา
ไปไหนแล้วพ่อ
ไป มาเยี่ยมลูกกระเซียนมา
ก็สิจังซั่นตัว
เออ
เดี๋ยวพ่อ
เรียกว่าจังใดขนาด
มาหาแม่มากราบแม่ดูดิ กราบดีๆลูกแค่ดีๆ เออ
พ่อ
ครับ
พ่อพ่อ
มึงนี่ตีท่าได้กูที่ระเบียงมึงกันเนาะ
พ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดชีชีเดี๋ยวพูดชี
พี่น้องครับ เรื่องราวที่ผ่านมามันบ่สามารถแก้มือได้ ได้นอนเฮือนบ่ล่ะหรือสิให้เปิดรีสอร์ทให้
เอาแล้วแต่สะดวก
นอนบ้านเรานอนบ้านนอนบ่ได้เด้
เป็นหยัง
มันบ่คือเก่าแล้ว
มันเป็นหยัง
ฮะ
มันเป็นหยังก็สิบ่คือเก่า
กะแต่เดี๋ยวเขาจะจัดห้องให้ตัวอยู่ แต่ก็นอนรีสอร์ท เดี๋ยวสิว่ามันมู
รีสอร์ทนี่บ่ เออ
บักพ่อ ไม่รู้ จีกลับเมื่อไรเนี่ย
เอาให้กลับมือใดกูกลับมือนั่นล่ะ
เอาอีผากวะนี่เนี่ย เมื่อตอนนี้สิเหลือไปสันไป
เอาก็สิกูมันกูหัวตามามันคือสิไล่กูไว้แท้
เอากูทีนี้กูจะไปหาล้อแล้วหรือหากินเรานี่
มึงสิไปกินเหล้าใส่
เอา
คือเสียกูก็คือไปน้ำอยู่
เดี๋ยวพ่อ
เอาอีพวงแข้งพวงขากูตับออกแล้วนี่
เดี๋ยวพ่อเฮ้ยตีอยู่ เดี๋ยวพ่อ
จักรที่เหรอเฮ้ย
<laughs> สิบสามแล้ว
เอออยู่เสืออยู่
เอาฉันก็ถามเธอตั้งแต่ว่าแมนอีหลีเหรอบ่
นี่ก็อินแท้นี่ฮะ
อ้าวฉันก็อิน
นี่มานี่ลูก
สรุปแมนอีหลีบ่เนี่ย
บ่แล้วอ่ำพ่อบีซื้อ
โอ้
โอ้ยพ่อ
ฮะ
ตัวไม่ดี
เออ
มาเนี่ย มาเหี้ยอะไร
อันนี้หมู เชียวมาจากร้อยเอ็ดสวนภูมิเพิ่นอยู่กับทีมงาน
อ่า
สวัสดีค่ะ
วีรพงษ์วงศิลป์ มางานมางานแต่งเคยเห็นหมอ
มางานแต่งหมู่ฮะเก็บแม่น้องอยู่
มึงกินบ่ขี่มึงก็จอยเถอะก็มึงกินบ่ขี่ออกแล้วมึงก็โอ้กูมึง
เอา ก็สิมาเปรียบเทียบกันจากของบ่
เอามาเหี้ยนี่พ่อ
สวัสดีแม่บุญ
แมนเด้อเฮ้ย
ไปเลยผม
เพื่อนครับมาจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับผมฝากไว้เนี่ย
ฝากไว้น้ำในเด้อค่ะน้องพลอยสลิตาค่ะทีมงานศิลปินผู้ไทยนะคะ
อันดังเพล
ค่ะ
ปริญญาครับ ทีมงานพอบีบัตรศิลป์ครับ
มา มาเยี่ยมเยียนนะคะถามข่าว
ก็มาถึกบ่พ่อลูกลูกข้ามาบ่
ดูพม่าแล้วเฮ้ย
มันตัวมากับมัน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 ขับรถนั่งลงตัวมันมันเรียนไหนก่อน
มากะเที่ยวเหลียวเบิ้ง
เออไปเนาะ
เออผู้ใดเนาะไปทางไหนลูกกะเที่ยวเหลียวเบิ้งทางบอกทางเด้เออ
เออ
พ่อ
เออ
มันหนีมาเหี้ยพี่
ไม่ยังไม่ยังไม่ยังได้ใจเบาสุพอฟังดู คิด
พ่อตัวพี่เต้
ฮะ
พ่อตัวพี่เต้
ฮะ
พ่อตัวพี่เต้
เออพ่ออยากกับบังลา
อย่าบอก
แม่เจ้าน่ะตายแล้ว
ตายแล้วพ่อ
ตายแล้ว กินปลาทูกินปลาทูตายแล้ว
เอาไปแล้ว เอาอีพ่อ อีพ่อเอายาบ่
ร่างยาตัวใส่ตะกูแม่มึงหัน
เขาบอกยาบ่
ถ้าแตกเขาจะไปได้ไปได้ไปได้ ฟลอริดาแล้วทางเมียมันโดน ตายท่าที
ไป เดี๋ยว
หมูมาอย่างพี่น้องครับบรรยากาศครับอย่าไปซีเรียสครับอันนี้หมูมาหา
พ่อหัวพี่เต้
มาเล่นมาถามข่าวข่าวมาแบบ
ไม่ได้มาถามข่าวไปกินข้าวมา
โอเคค่ะ
กินนี่บ่ต้มไก่ใส่บะเกียบหรือใส่ซ่า
โอ
ใส่ซ่ากูบ่ได้เด้
้
จัดปองสูบบ่ล่ะ
เอาแนวอื่นซะเฮ้ย
ไปยังล่ะหมอ
แกงหน่อไม้ไปยังสั่นแหม
เออนี่เดี๋ยวน้ำใหม่มาหมอ
ไปไป
มาพี่น้องครับบรรยากาศครับของไห้มาแม่ยังมาแม่ มามาสวัสดีเพื่อนสวัสดีโอ้ย จะเข้าใจพี่ครับจะเข้าใจพี่พี่น้องครับผมอันนี้มูครับผม นอนกันเอานอนนอนกันเลยมั้ง นี่บอก มาแล้วครับผู้บ่าวมาเสื้อให้ ครับพี่น้องกินดูกินครับผมจวด